เมื่อลูกน้อยของคุณแม่เป็นไข้ดูแลอย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึง ปัญหาที่เราเจอในการเลี้ยงลูกก็คือลูกของเราเป็นไข้นั่นเองค่ะ ซึ่งการเป็นไข้นะคะจะเจอได้ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะสำหรับทารกหรือว่าเด็กในวัยที่อายุน้อยกว่า 2 ปี เพราะว่าเด็กอายุน้อยกว่า 2 ปีเนี่ยภูมิต้านทานของลูกเนี่ยค่ะยังต่ำอยู่นะคะยังไม่มีเนาะก็คืออาจจะยังได้รับวัคซีนไม่ครบนะคะในทารกหรือว่าร่างกายของเขาสร้างภูมิขึ้นมาก็ยังได้ไม่เต็มที่เหมือนผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของการมีไข้เนี่ยจะเกิดกับเด็กได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องดูแลเฝ้าระวังให้ดี คราวนี้คำว่าไข้นะคะก็คือความหมายว่าวัดอุณหภูมิของร่างกายแล้ว อุณหภูมิมากกว่า 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป หรือ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป เรียกว่ามีไข้ ซึ่งการดูแลเบื้องต้นนะคะ คุณแม่สำหรับลูกของเราเป็นไข้เนี่ยเราจะดูแลอย่างไรบ้าง อันดับแรกเมื่อเราสัมผัสตัวของลูกเรานะคะ รู้สึกว่ามีตัวรุมๆ หรือว่าตัวอุ่นๆ ไม่แน่ใจไข้หรือไม่ไข้ แนะนำคุณแม่ให้มีปรอทนะคะ วัดไข้ไว้ที่บ้าน เพื่อที่จะวัดดูว่าลูกของเรามีไข้ไหม หากวัดดูแล้วนะคะ อุณหภูมิตั้งแต่ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป แสดงว่าลูกของเรามีไข้ สิ่งที่เราทำอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือประเมินอาการของลูก ไข้สูง ไข้ต่ำมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ทำการเช็ดตัวลดไข้ของลูก การเช็ดตัวลดไข้ที่ดีนะคะ ก็คือคุณแม่อาจจะใช้น้ำอุ่นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ ไม่แนะนำให้ใช้น้ำเย็นหรือว่าน้ำร้อนนะคะ ให้ใช้น้ำอุ่นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องในการเช็ดตัว ลูกของเราเพื่อให้ไข้ลดก่อน ซึ่งการเช็ดตัวนะคะที่ดีที่ถูกวิธีก็คือควรที่จะถอดเสื้อผ้าออกให้หมด ปิดแอร์ปิดพัดลมนะคะ เช็ดในสถานที่ ค่อนข้างที่จะไม่มีลมนะคะ ข้างนอกเข้าห้องโล่งๆสบายๆ แต่ปิดแอร์ปิดพัดลมให้เรียบร้อย เวลาเช็ดตัวลดไข้นะคะ ก็คือเช็ดย้อนรูขุมขน เช็ด ด้วยผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ เช็ดย้อนรูขุมขนขึ้นไปหาหัวใจ เพื่อที่จะให้ระบายความร้อนนะคะ ออกตามรูขุมขน ควรจะมีผ้าขนหนูนุ่มๆเนี่ยสัก 2-3 ผืน เพื่อที่จะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนั้นนะคะ เอาไว้ตามซอกรักแร้นะคะ ขาหนีบ ตรงคอนะคะ เพื่อที่ตรงส่วนนี้สังเกตเลยว่าอุณหภูมิจะสูงกว่าส่วนอื่นๆ จะใช้ผ้าขนหนูตัวนั้นนะดูดซับความร้อนออกบริเวณนี้นะคะ ส่วนผ้าที่หนีบไว้ตรงคอรักแร้ขาหนีบนะคะ แล้วก็หนีบไว้สัก 1-2 นาทีแล้วค่อยเปลี่ยน ระหว่างที่หนีบไว้แล้วก็ผ้าขนหนูอีกผืนนึงเช็ดย้อนนะคะ ตามรูขุมขนขึ้นมาเลยจากปลายเท้านะคะ ขึ้นมาหาหัวใจ จากปลายมือเข้าหาหัวใจ เช็ดด้านหน้า เช็ดด้านหลังของลูกนะคะ เมื่อเช็ด เสร็จแล้วนะคะ พักสักประมาณ 5 นาที คุณแม่ใช้ปรอทวัดไข้ดูนะคะ ว่าไข้ของลูกเราลดลงไหม หากไข้ลดลงแล้วนะคะ เราก็สามารถเช็ดได้ซ้ำได้เรื่อยๆ แต่หากเช็ดแล้วไข้ไม่ลงนะคะ มีไข้สูงไข้มากขึ้น ก็สามารถป้อนยาพาราเซตามอลเป็นน้ำสำหรับเด็กหรือว่าสำหรับทารกได้ ซึ่งเวลารับประทานก็คุณแม่ก็อ่านที่ข้างขวดนะคะ ว่าเด็กอายุเท่าไหร่หรือว่าเด็กน้ำหนักเท่าไหร่ ควรรับประทานยาลดไข้ปริมาณเท่าไหร่ ถ้าเช็ดตัวแล้วป้อนยาพาราแล้วไข้ไม่ลด อันนี้คุณแม่ควรที่จะพาลูกของเรา ไปโรงพยาบาลหรือว่าพบคุณหมอนะคะ อย่าฝืนอย่าเฝ้าสังเกตอาการต่อนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงกลางวัน หากลูกมีไข้ช่วงนี้ก็รีบทำการดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่ดีขึ้นก็รีบพาลูกพบคุณหมอ หากลูกเป็นไข้ดึกดึกดื่นดื่นนะคะ เดินทางไม่สะดวกกลางค่ำกลางคืนนะอาจจะให้ยากลำบากมากขึ้น เพราะฉะนั้นหากลูกไข้สูงขึ้น มีอาการซึมลง กินได้น้อยลง นอนได้น้อยลงนะคะ ซึมลงอย่างเห็นชัดเจนเนี่ย รีบพาลูกของเราเนี่ยพบแพทย์เลยนะคะ จะช่วยนะคะทำให้ลูกของเราเนี่ยฟื้นตัวจากไข้ได้ดีที่สุดนะ ถ้าเราไม่รู้สาเหตุก็แก้ไม่ได้นะคะ คุณหมออาจจะวินิจฉัยจากการตรวจร่างกายซักประวัติ หรือการตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่ว่าจะการตรวจเลือดหรือว่าการเอ็กซเรย์ต่างๆนะคะ ซึ่งคุณหมอก็จะมีแนวทางในการดูแล เพราะว่าไข้นะคะเป็นหลายนะคะอาการของหลายโรค เพราะฉะนั้นถ้าคุณหมอไม่รีบวินิจฉัยรีบรักษาก็อาจจะทำให้ล่าช้าได้ค่ะ นี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคุณแม่เลี้ยงลูกที่ดูแลเมื่อลูกของเราเป็นไข้ไม่สบาย หากมีน้ำมูกคัดจมูกก็ควรที่จะดูดน้ำมูกหรือว่าดูดเสมหะออกจากในจมูกหรือว่าในปากได้หรือจะล้างจมูกก็ได้นะคะ สามารถล้างได้เลยตั้งแต่เด็กแรกเกิดขึ้นไปเลยนะคะ สิ่งนี้คุณแม่ควรจะมีความรู้พื้นฐานในการติดตัวนะคะ เพื่อที่จะดูแลลูกของเรานะคะ หากไม่ดีขึ้นรีบไปโรงพยาบาล สำหรับความรู้ดีๆฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ